สวัสดีครับผมบาสเทพบอลนะครับวันนี้วันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสามตัวชัวร์จัดของผมผมก็จัดมาให้เช่นเดิมครับส่วนเมื่อวานนี้นะครับก็ได้เฮนิดๆนะครับเพราะเรา win สองแล้วก็ fail หนึ่งนะครับก็สำหรับ ไอ้มิลตันคิมดอนนะครับที่แพ้ซาฟอร์ดไปส่วนสองคู่ที่เหลือก็มาเต็มนะครับสำหรับเลบันเต้กับเฮเมลแฮมสปีดนะก็ไม่ทำให้เราผิดหวังนะครับก็พลาดกันไปแค่หนึ่งตัวโดยรวมแล้วยังบวกอยู่ดีนะครับเมื่อวานนี้ส่วนวันนี้ สามตัวเน้นๆที่ผมจัดมาให้ในสามตัวโชว์จัดของผมนะครับผมก็มีมาฝากกันเช่นเดิมครับคัดมาให้แล้วนะครับจะเป็นคู่ไหนนั้นก็รับชมกันได้เลยครับ คู่แรกนะครับก็ไปกันที่ศึกจอห์นสโตนเพนโทฟี่ของอังกฤษนะครับเป็นฟุตบอลถ้วยเล็กของอังกฤษนะครับไปกันที่สนาม ดี ดับเบิลยู สเตเดียมนะครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านครับวีแกนครับจะเปิดบ้านพบกับมอร์แคมป์นะครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งตรงบ้านเรานะครับวีแกนได้เปรียบอยู่พอสมควรนะครับต้องเอาชนะถึงสองประตูถึงจะได้เฮนะครับเอาชนะได้แค่ประตูเดียวหูแหว่งนะครับคู่นี้เคยพบกันมาในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ครับวีแกนชนะไปกลับนะครับในบ้านชนะ สี่หนึ่ง ไปเยือนชนะ สองหนึ่ง นะครับก็ฟอร์มห้านัดหลังสุดของวีแกนนะครับเอาชนะคู่แข่งได้เกมเดียวนะครับแพ้สองเกมเสมอหนึ่งเกมนะครับฟอร์มดูกลางๆนะครับไม่ดีและก็ไม่แย่เกินไปส่วนมอร์แคมป์นะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของพวกเขาเข้าขั้นแย่นะครับแพ้มาห้าเกมรวดนะครับสำหรับมอร์แคมป์ก็ไม่ดีเลยนะครับ สภาพความพร้อมของสองสองทีมวันนี้นะครับก็วีแกนครับจะไม่มีเยเซนเวียนะครับกองกลางที่ติดคัพไทนะครับส่วนที่เหลือก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามนะครับทั้งทีมของวีแกนก็ส่วนมอร์แคมป์นะครับจะไม่มีแดกเกอร์นะครับกองหน้าร่างยักษ์ที่ติดคัพไทเหมือนกันแล้วก็มีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับก็ไม่สามารถลงสนามได้ส่วนตัวหลักที่เหลือก็พร้อมจัดชุดใหญ่ที่สุดของทีมนะครับลงสนามไปพบกับวีแกนในค่ำคืนนี้ ส่วนแนวทางของผมในคู่นี้นะครับผมให้เลือกไปทางเจ้าบ้านวีแกนครับวีแกนเป็นทีมที่เล่นบอลถ้วยได้ดีนะครับสังเกตเขาจะเข้าชิงบ่อยๆตอนสมัยอยู่พรีเมียร์ลีกนะครับก็วันนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยครับและทีมมีฟอร์มดีกว่ามอร์แคมป์ฟอร์มไม่ได้เรื่องครับวันนี้ สองประตูมีแน่ๆนะครับคู่ที่สองนะครับก็ยังอยู่ที่ศึกฟุตบอลจอห์นสโตนเพนโทฟี่ของอังกฤษเช่นเดิมนะครับเป็นทางด้านของเลตันโอเลียนนะครับจะเปิดบ้านพบกับอาร์เซนอล ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งตรงบ้านเราเช่นเดียวกันนะครับ เลตันโอเลียนนะครับได้เปรียบอยู่ที่ทำหนึ่งประตูก็ได้เฮครึ่งนะครับสองประตูเฮเต็มๆนะครับคู่นี้เคยพบกันมาในฤดูกาล สองพันสิบสาม นู่นเลยนะครับเสมอกันมา สี่สี่ นะครับถือว่าทำประตูกันเยอะนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับเลตันโอเลียนครับแพ้สองชนะ สองนะครับเสมอหนึ่งส่วนอาร์เซนอลนะครับชนะสาม แพ้สองนะครับก็ ฟอร์มสูสีกันนะครับสำหรับสองทีมคู่นี้ส่วนความพร้อมในเกมของวันนี้นะครับเลตันโอเรียนก็ไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บครับพร้อมส่งชุดใหญ่ลงสนามเช่นเดียวกันเช่นเดียวกับอาร์เซนอลนะครับวันนี้ตัวหลักใน ยู ยี่สิบเอ็ดเขาก็อยู่กันครบนะครับพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเช่นเดียวกันนะครับส่วนแนวทางในคู่นี้นะครับผมให้เลือกเชียร์ทางด้านของอาร์เซนอล ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับทีมอาร์เซนอล ยู ยี่สิบเอ็ด เป็นเด็กที่เล่นได้ดีนะครับดันชุดใหญ่ดันขึ้นชุดใหญ่ทุกปีนะครับสำหรับเด็กของอาร์เซนอลก็ แน่นอนครับเขาผลิตเยาวชนของเขาได้ดีแล้วก็สามารถสู้กับเลตันโอเลียนได้ครับเพราะเลตันโอเลียนฟอร์มก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นักครับวันนี้เขาจะบุกไปไม่แพ้แน่ครับสำหรับอาร์เซนอล ยู ยี่สิบเอ็ด คู่ที่สามนะครับคู่สุดท้ายก็ยังอยู่ที่ศึกฟุตบอลจอห์นสโตนเพนโทฟี่เช่นเดิมนะครับเป็นทางด้านของแบ็คพูลครับเจ้าบ้านจะเปิดสนามอาริอันสตาดิโอนะครับเจอกับคูอเล็กซานดานะครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งตรงบ้านเราเช่นเดียวกันนะครับแบ็คพูลได้เปรียบอยู่ต้องเอาชนะถึงสองประตูขึ้นไปถึงจะได้เฮเต็มๆนะครับเอาชนะหนึ่งประตูหูแหว่งนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาในเดือนแปดปีนี้นะครับแบ็คพูลบุกชนะสองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ แบ็คพูลนะครับเอาชนะคู่แข่งได้สองเกมนะครับเสมอสองเกมแล้วก็แพ้คู่แข่งไปหนึ่งเกมส่วนทางด้านคูเล็กซันด้านะครับเอาชนะคู่แข่งสองเกมเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้คู่แข่งสองเกมนะครับฟอร์มสูสีกันนะครับคู่นี้ ส่วนความพร้อมในวันนี้นะครับแบ็คพูลจะไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแม้แต่คนเดียวนะครับจะพร้อมส่งชุดใหญ่ลงสนามเช่นเดียวกันนะครับ คูเล็กซันด้าก็ไม่มีตัวบาดเจ็บนะครับก็ไม่มีตัวโทษแบนเหมือนกันวันนี้ก็พร้อมชุดใหญ่ลงสนามพบกันนะครับในคู่นี้ส่วนแนวทางของผมนะครับก็วันนี้ให้เลือกเชียร์นะครับไปทางด้านเจ้าบ้านนะครับแบ็คพูลนะครับวันนี้เขาจะเปิดบ้านเอาชนะขาดถึงสองประตูได้นะครับผมว่าคูสู้ไม่ได้หรอกครับเคยเจอกันมาแล้วก็รู้ๆกันอยู่นะครับวันนี้เชียร์แบ็คพูลดีกว่าครับสรุปสามตัวชัวร์จัดในค่ำคืนนี้ของผมนะครับก็เลือกเชียร์ไปที่วีแกนแอตแลนติกนะครับอาร์เซนอลยูยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็แบ็คพูลนะครับก็เป็นสามตัวชัวร์จัดของผมมาเน้นๆแน่นอนนะครับส่วนพี่ๆท่านใดนะครับที่ชอบแนวทางฟุตบอลของผมฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับส่วนใครที่อยากเข้าครอบครัว ทางเข้าครอบครัวก็อยู่ใต้รูปโปรไฟล์ของผมนะครับเข้าไปดูกันได้ก็พร้อมพูดคุยพร้อมให้แนวทางกันทุกวันนะครับมีแนวทางฟุตบอลมาให้กันทุกวันส่วนวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ